สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซอยนี้นะครับก็เป็นซอยหมู่บ้านเพอร์เฟคพาร์คบางแม่นางนะครับ บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีมีร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นช้างเผือกเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นร้านลับนะครับ อยู่ในซอยในหลืบนะครับเพื่อนๆแต่ความอร่อยแบบนี้นะครับไม่อาจหลบผมได้นะครับ ผมเนี่ยชอบทานร้านอาหารแบบนี้นะครับเพื่อนๆคืออยู่ตามซอกตามซอยนะครับเพื่อนๆในหลืบ รสชาติเขาจะออกแบบบ้านๆมีความอร่อย ชัดเจนนะครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้านก๋วยจั๊บสูตรโบราณ หลังบางนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็หาไม่ยากครับเพื่อนๆปักหมุดมาที่วัดหลังบางนะครับ ขับเข้าซอยมาเรื่อยๆนะครับ เลยวัดหลังบางจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ประมาณร้อยเมตร ร้านอยู่ขวามือฝั่งตรงข้ามกับวัดหลังบาง นี่แหละครับเพื่อนๆก๋วยจั๊บสูตรโบราณ ผมเรียกเป็นร้านก๋วยจั๊บหลังบางนะครับเพื่อนๆ แกยังไม่ตั้งชื่อร้านนะครับ ก็ความอร่อยเข้มข้น รับรองนะครับ เพื่อนๆได้มาทาน ได้ซดน้ำซุปนะครับ ร้านนี้คือแบบน้ำซุปเขาเป็นเอกลักษณ์ มีความหอมบางๆนะครับ หอมกำลังดีเลยครับเพื่อนๆ และซดชุ่มคอชื่นใจและครบเครื่องที่สุดเลยนะครับ ที่เคยกินมา มีทั้งหมูกรอบแบบนี้ครับเพื่อนๆ ไหนจะมีหมูต้มอีกนะครับ เป็นหมูนะครับที่ต้มไว้ก้นหม้อนะครับ จนน้ำซุปมันเข้าเนื้อครับเพื่อนๆ และก็ยังมีเครื่องในแบบครบเครื่องทั้งลิ้นปอดหัวใจม้ามตับครบเครื่องเลยครับเพื่อนๆร้านนี้คือแบบครบมากๆ ที่เด็ดเลยนะครับ ก็คือตัวไส้หมูโอ้โห ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มนะครับ เครื่องในทุกอย่างนะครับ ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มนะครับ ไม่เละจนเกินไปกำลังเด้งสู้ฟันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ และที่สำคัญมีทั้งน้ำซุปก๋วยจั๊บนะครับ แล้วก็จะมีแบบเป็นน้ำตกนะครับเพื่อนๆนี่ครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรสเด็ดเข้มข้นตั้งแต่อยู่ในหม้อเลยครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกนะครับ ร้านนี้ตัวน้ำซุปยืนหนึ่งเลยนะครับ
บ่อยๆก็เบื่อ
เขาไม่ใช้ตัวเครื่องปรุงนะ
เล้งอะนะ
เขาไม่ใช้ตัวแบบอะไรอะผงปรุงรสนะครับเพื่อนๆร้านนี้คือฝีมือล้วนๆปรุงจากสูตรของแกเองนะครับ แต่ก่อนแกขายอยู่ที่อุบลนะครับ ขายดีมากๆ แต่ปัจจุบันนะครับ แกมาขายในกรุงเทพนะครับ เพื่อนๆก็สูตรเดิมครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านนี้นะครับ คนจะแน่นช่วงเช้านะครับ เป็นช่วง แปดโมงถึงเก้าโมง และก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ เป็นช่วง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะครับ คนจะแน่นนะครับเพื่อนๆสำหรับราคานะครับ ก็เริ่มต้นกันอยู่ที่ สี่สิบบาทนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดา สี่สิบ นะครับ พิเศษ ห้าสิบ บาท ส่วนเมนูก๋วยจั๊บนะครับ อยู่ที่ ธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ บาท เนื่องจากก๋วยจั๊บร้านนี้คือเครื่องแน่นๆ ครบเครื่อง มีน้ำดื่มนะครับ แล้วก็น้ำแข็งบริการเพื่อนๆฟรี สามารถตักได้เลยนะครับ ระหว่างรออาหารนะครับ ก็จะมีทั้งอาหารทานเล่น
ไม่มีเติมนะ
ต่างๆนะครับสามารถหยิบได้เลยนะครับเพื่อนๆ
ไม่มีเติม
แล้วเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะมาคิดตอนหลังเองนะครับ นี่ครับดูน้ำซุปครับเพื่อนๆ ระหว่างยืนรอเนี่ย อื้อหือ น้ำซุปคือแบบ ยั่วๆเลยนะครับ กลิ่นหอมแบบ หอมแบบนัวๆนะครับเพื่อนๆ กำลังดีเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เครื่องเคราต่างๆ ร้านนี้แกทำเองทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่ตัวกากหมูกระเทียมเจียวนะครับ ร้านนี้นะครับ ทั้งหั่น มันหมูเองนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ แล้วก็เอาไปเจียว แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ หืม แล้วดูเส้นนะครับ เพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ เส้นเนี่ยต้มไม่เละจนเกินไปนะครับ กำลังเป็นเส้นหนึบๆเด้งๆเลยครับ นี่ครับในหม้อ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ทั้งพริกขั่วนะครับ นี่พริกขั่วแบบนี้ แล้วดูตัวพริกไทยนะครับ เลือกใช้ของดีด้วยนะครับ พรีเมียมเลยครับเพื่อนๆ แล้วดูตัวพริกขั่วครับ เห็นแบบนี้อร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆ สดๆใหม่ๆ ทั้งหอมทั้งเผ็ดสะใจมากๆครับ นี่ครับ ขนาดเครื่องปรุงยังใส่ใจในรายละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวน้ำส้มนะครับ จะมีทั้งน้ำส้มที่เป็นพริกซอยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือน้ำส้มที่เป็น พริกหมักนะครับ ก็จะมีทั้งพริกเผานะครับเพื่อนๆ สูตรที่ใส่ในตัวก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเพื่อนๆ อย่างเด็ด นี่ครับ อย่างที่บอกครับ ตัวกากหมูกระเทียมเจียวนี่กลิ่นลอยมาเลยครับเพื่อนๆ สำหรับชามแรกชามนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ สั่งมาเป็นเส้นใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ น้ำข้นๆมาแบบนี้ คือน้ำซุป ตัวก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะครับ คือเขาข้นมาตั้งแต่อยู่ในหม้อเลยนะครับเพื่อนๆ เราสามารถบอกเอาข้นกว่านั้นได้อีก
อื้อหือ
พี่แกก็จัดให้
ต้องช้อน
ตามคำขอลูกค้าเลยนะครับ ดูครับเพื่อนๆ อื้อหือ ซดแล้วมันแบบข้นๆนะครับ เพื่อนๆ มันได้อรรถรส มันเต็มรสชาติ และร้านนี้นะครับ น้ำซุปไม่หวงครับเพื่อนๆ ดูให้มาฉ่ำๆแบบนี้ ตัวเครื่องในก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ จะมีทั้งหมูชิ้นนะครับ ตับสด ลูกชิ้นนะครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ จะมีแค่เมนูหมูเท่านั้นเองนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ มีแค่เมนูหมู ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูจะเป็นก๋วยจั๊บนะครับ มีทุกเส้นให้เลือกนะครับ ตั้งแต่มาม่า เส้นใหญ่ เส้นเล็ก หรือจะเป็นเส้นหมี่ และเส้นก๋วยจั๊บนะครับ ขอแค่สั่งมา จัดทำให้ตามคำขอครับเพื่อนๆ ร้านนี้แกใจดีมากๆ และที่สำคัญ ให้เยอะอิ่มจุใจ ซดน้ำซุปแบบเพลินๆร้านนี้นะครับ ซดอย่างสบายใจนะครับ No sodium นะครับ แกไม่ใส่ผงปรุงรสนะครับ แกปรุงจาก เครื่องเทศนะครับ แล้วก็ตัวซอสต่างๆ อร่อยแบบธรรมชาติ และที่น้ำซุปแกหวานนะ แกใช้เล้งนะครับ เกือบครึ่งหม้อครับเพื่อนๆ เล้งร้านนี้คือแบบ ให้ฉ่ำๆ สำหรับชามนี้ก็แค่ สี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ เป็นเส้นใหญ่น้ำตกดูครับเพื่อนๆ ซดน้ำซุปฉ่ำๆ ซุปเส้นมันๆเพลินๆครับเพื่อนๆ นี่ครับตัวเล้งนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ เพื่อนๆต้องการตัวเล้งนะครับ เพื่อนๆให้มาก่อนเที่ยงนะครับ ร้านนี้เล้งแจกฟรีครับเพื่อนๆ นี่ดูความฉ่ำของเล้ง เล้งทั่วไปนะครับ ต้มแค่น้ำซุปใสๆแล้วเขาจะช้อนขึ้นมานะครับ มันจะได้ไม่เปลืองเครื่องเทศใช่ไหมครับเพื่อนๆ แต่ร้านนี้ดูความใจถึงนะครับ ต้มพร้อมกับเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆ ขนาดเล้งยังมีรสชาติเลยครับเพื่อนๆ อร่อยมาก และที่สำคัญดูครับ เปื่อยนุ่มละมุนลิ้น และที่สำคัญสุดๆ คือฟรีนี่แหละครับเพื่อนๆ โอ้โห ทั้งอร่อยทั้งฟรี มาช้าหมดอดแดกนะครับ เมนูนี้ นี่ครับ ตัวเล้งมันจะมีแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะมีทั้งเอ็น ทั้งกระดูกอ่อน นี่นะครับ ตัว signature เลย ตัวที่ทำให้น้ำซุปมันมีความหอม ความหวาน อร่อย แบบไม่ต้องปรุงนะครับ มาร้านนี้นะครับ ผมไม่เคยปรุงเลยนะครับ เวลาทานเสียรสชาติน้ำซุปเขาหมดครับเพื่อนๆ กินแค่น้ำซุปเปล่าๆของเนี่ยนะครับ อื้อหือ อร่อย อย่าบอกใครเลยนะครับเพื่อนๆ จริงๆนะครับ ร้านนี้นะครับ ผม ทานมานานหลายรอบแล้วนะครับเพื่อนๆ แกเปิดขายมาหลายปีแล้วในกรุงเทพเนี่ย ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆ แต่ไม่อยากเอาลงนะครับ คือเป็นร้านเด็ดของผมเลยนะครับ ลงเดี๋ยว อดกินเล้ง เล้งร้านนี้คือที่หนึ่งเลยครับเพื่อนๆ แล้วดูครับเครื่องเครื่องนี่แบบ แน่นๆ บางวันมาบ่ายโมงหมด อดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ทั้งกากหมูกระเทียมเจียวหอมๆ แล้วดูน้ำซุป อื้อหือ น้ำซุปร้านนี้คือแบบปรุงแล้วเสียดายของเลยครับเพื่อนๆ คืออร่อยแบบไม่ต้องปรุงครับ อีกหนึ่งชามนะครับ เป็นก๋วยจั๊บ สำหรับก๋วยจั๊บเนี่ยผมจะสั่งเป็นพิเศษ กินให้มันแบบจุใจนะครับ ชามนี้นะครับเป็นพิเศษ หกสิบ บาท ดูเครื่องครับเพื่อนๆ แล้วดูจัดเรียง แค่เห็นก็ อิ่มนะครับเพื่อนๆ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆ ทั้งหมูกรอบ หมูชิ้น หมูสด เลือด และเครื่องในร้านนี้คือแบบให้มาฉ่ำๆ และกลิ่นกากหมูกระเทียมเจียวนี่อันดับหนึ่งเลยครับ หอมมากๆ กากหมูกระเทียมเจียวที่เจียวสดๆใหม่ๆ มันจะได้อรรถรสแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตับร้านนี้นะครับ มีทั้งเป็นแบบนี้ สูตรโบราณขนาดแท้นะครับ เขาจะเอาตับนะครับ ไปต้มกับน้ำซุป มันก็จะแข็งนะครับ แล้วเวลามันสไลด์ ทานแล้วมันหนึบๆ อร่อยไปอีกแบบนึงครับเพื่อนๆ และนี่ครับ อย่างที่บอกครับ
เมื่อวานก็ร้อนอย่างเงี้ยเย็นตกหนักเลย
หมูตุ๋นก้นหม้อเนี่ยนะครับ เพื่อนๆ ร้านนี้คือแบบมีแบบหลากหลายมากๆครับ ในถ้วยหนึ่งนี่แบบความอร่อย ทุกอย่างนะครับ เพื่อนๆบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง ตัวเครื่องเขานี่ครับ ตัดใจไม่ได้สักอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ และที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ในร้านก๋วยจั๊บร้านนี้นะครับ คือตัวไส้หมู ร้านนี้คือ the best เลยครับเพื่อนๆ ไส้หมูนี่แบบฉ่ำๆ เด้งๆ หนึบๆ น้ำซุปเข้าเนื้อ ตัวเครื่องในนะครับ ทุกรายการร้านนี้นะครับ เขาล้างทำความสะอาด ไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิด และมันต้มนะครับ สุกกำลังดี เปื่อยกำลังดี กำลังเด้งสู้ฟันทุกรายการเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดูตัวน้ำซุปนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปเปล่าๆ เพียวๆ สดสดชื่น ชุ่มคอชื่นใจนะครับ
อร่อยจริงน้ำซุป
ร้านนี้นะครับ มาทานนะครับ แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ไม่ต้องปรุง ปรุงแค่ตัวพริกไทยอย่างเดียว อย่างอื่น คือเขามีความอร่อยแบบเชงเชงกลมกล่อมละมุนลิ้นอยู่แล้ว สดชุ่มคอชื่นใจแบบ original เนี่ยนะครับ เพื่อนๆ อร่อยที่สุด ปรุงแล้วเสียรสชาติแน่นอนนะครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ กับรสชาติอาหารแบบ original กับรสชาติของตัว เขาเรียกอะไรอะ ซุปซี่โครงหมู ซุปเล้งเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆ อร่อยมาก นี่ครับ ดูเครื่องอย่างที่บอกครับ เครื่องเยอะมากๆ ร้านนี้คือแบบเครื่องนี้อร่อยแบบอิ่มจุใจเลยครับเพื่อนๆ สายที่ชอบทานเครื่องในนะครับ ร้านนี้คือแบบไม่ควรพลาดเลยครับ เครื่องในเขาดีจริงๆครับเพื่อนๆ ผมเคยซื้อไปนะครับ เป็นเครื่องในล้วนๆนะ เป็นน้ำพะโล้เขาเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ผมไปต้มน้ำร้อนๆเดือดๆ
ทีเด็ดเลยเนี่ย
เพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่
อืม
ของทางร้านเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงตัวมะนาวสด ตำพริกใส่ลงไปนะครับ โอ้โห สดแบบอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ ดูความแน่นของเครื่องครับเพื่อนๆดูครับ อื้อหือ แน่นๆล้นๆชามเลยครับ ตัวทีเด็ดเลยนะครับ คือตัวหมูกรอบเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อื้อหือ อร่อยแบบจัดเต็มครับเพื่อนๆ หมูกรอบนะครับ หนังจะกรอบฟูนะครับ แล้วก็ตัวมันฉ่ำๆ เนื้อนุ่มๆนะครับเพื่อนๆ เด้งสู้ฟัน อีกหนึ่งอย่างนะครับ คือตัวหนังหมูเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ เป็นหนังล้วนๆนะครับ เขาจะปาดมันออกไปเกลี้ยงเลยครับ เพื่อเอาไปทำกระเทียมเจียว นี่ครับ เอาไปเจียวเป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็ทำเป็นกระเทียมเจียวเนี่ยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อย่างที่บอกครับ ตัวไส้ ทีเด็ดเลยครับเพื่อนๆดูครับ ร้านนี้นะครับ ไส้หมูผ่าครึ่งมานะครับ แล้วก็ ล้างละเอียดมากๆ ทานแล้วมันแบบ ส่วนใหญ่นะครับ ร้านนี้เขาจะไม่ติดเลี่ยนไม่ติดมันนะครับ พวกที่เป็นมันๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะฝานจะ เอาออกนะครับ เพื่อจะทำให้น้ำซุปมันไม่เลี่ยนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ การใส่ใจในรายละเอียด นี่ครับ อย่างที่บอกครับ ตัวเส้นนะครับ สุกกำลังสวยเลยครับ เพื่อนๆกำลังเด้งแบบนี้เลยนะครับ ไม่เละ นี่ครับ แล้วมันฉ่ำๆน้ำซุป เนี่ยครับเพื่อนๆ เคล็ดลับ ความอร่อย ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เปิดขายกันเยอะนะครับ ทำง่ายนะครับ แต่ทำให้มันอร่อย ยากครับเพื่อนๆนี่ครับ อย่างที่บอกไส้ อื้อหือ ไส้ล้วนๆ อย่างเด็ด ตัวไส้หมูเนี่ยนะครับ หมดก่อนเพื่อน บางคนมาสั่งไส้ล้วนนะครับเพื่อนๆ ก็ร้านนี้นะครับ ตามระเบียบครับเพื่อนๆ ซดน้ำซุปแห้งชามนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ สวัสดีครับ